2ลัคนาที่ตั้งแต่ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 25 กรกฎาคมจะมี เรื่องของความรักหรือคนรักเข้ามาคือลัคนาธนูและลัคนาตุลส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นยังไงติดตามกันได้ในคลิปนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกกับคำถามที่ว่ามี2ลัคนาที่ จะมีเรื่องของความรักเข้ามาหรือในเรื่องของหุ้นส่วนที่จะมีการตกลงหุ้นส่วนหรือการทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ย เข้ามาเนี่ย เป็นลัคนาใดผมเฉลยไปแล้วนะครับก็เป็นลัคนาธนูนะครับผมแล้วก็ลัคนาตุลมาดูลัคนาแรกนะครับลัคนาตุลโทษทีครับลัคนาธนู ลัคนาธนูเนี่ยนะครับผม ในช่วงที่ดาวพุธก็คือเลข4นะครับผมยกเข้าไปเป็นเกษตรที่ภพปัตตนิของ คนลัคนาธนู ดาวพุธเนี่ยเข้าไปเป็นเกษตร อยู่ที่ ภพปัตตนิแล้วได้รับแสง จากดาวพฤหัสเนี่ยส่องแสงไปถึงนะครับดังนั้นเนี่ยคนลัคนาธนูเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของความรักให้เข้ามาชุ่มชื่นหัวใจหรือเข้ามาเกาะแกะ กับหัวใจนะครับผมแต่ความรักเนี่ยเป็นความรักที่มันหวานชื่นไหมมันเป็นความรักที่มีเข้ามานะครับแต่มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวราหูแล้วก็อังคารเนี่ย นะครับผม เป็นบาปประเคราะห์ทั้งคู่ส่งมุมบีบไปที่ภพปัตตนินะครับผมดังนั้นเนี่ยเรื่องของความรักของคนลัคนาธนูเนี่ยมีเข้ามาก็จริงนะครับแต่ก็ยังมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับผมนะก็ให้ระวังกันนะครับผมนะครับผมนะครับแล้ว จริงๆแล้วมันจะมีความรักที่ดีเข้ามาเมื่อไหร่นะครับผมก็คือน่าจะเป็นหลังวันที่ 21 นะครับผมเดือนพฤศจิกายน 2564 จนถึงวันที่ 14 เมษายน 2564 เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามานั่นเองนะครับ <coughs> แล้วหลังจากเดือนเมษาไปละหลังสงกรานต์ไปละอาจารย์มันจะมีไหมก็ยังมีเกณฑ์อยู่นะครับซึ่งเกณฑ์ของความรักของคนลัคนาธนูเนี่ยจะมีไปจนถึงปี 2565 66 นู่นแหละครับผมซึ่ง จะเป็นเดือนไหนช่วงไหนก็ติดตามกันนะครับผมจะให้เป็นเดือนเดือนไปนะครับผมว่าจะเป็นช่วงเดือนไหนหรือ ผมจะไปที่ปลายตอนสรุปในเรื่องของ ปีหน้า ก็คือดวงชะตาปี 2565 อีกทีหนึ่งนะครับก็จะทำเรื่องของความรักขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับว่า จะเป็นของคน ลัคนาธนูเนี่ยจะมีช่วงไหนที่มีความรักเข้ามานั่นเองนะครับผมนะคนลัคนาธนูนะครับผมในช่วงนี้การเงินจะไม่ค่อยจะดีนะครับเพราะว่าดาวเสาร์ก็คือเลข7เนี่ย เป็นดาวที่พักหรือเดินถอยหลังในภพกระดุมพระของคนลัคนาธนูนะครับผมถามว่าการเงินจะดีขึ้นในช่วงไหนนะครับจะดีขึ้นในช่วงของประมาณ เดือนตุลาคมนะครับผมหลังจากที่ดาวเสาร์เดินหน้าแล้วการเงินต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มคลี่คลายนะครับประกอบกับในช่วงนี้เนี่ยดาวอังคารนะครับผม อยู่ที่ภพมรณะของคนลัคนาธนูเนี่ยนะครับผมมาลุมมาตุ้มเข้าไปเกี่ยวกับนะครับผม เรื่องของการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของการลงทุนต่างๆเรื่องของบุตรที่มันป่วยต่างๆเนี่ยหรือการปัญหาจากลูกน้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนำปัญหามาให้นะครับซึ่งตัวของปัญหาลูกน้องมาจากภพของปุตตะแล้วปุตตะยังไม่ถึงการลงทุนหรือการเสี่ยงโชคด้วยลัคนาธนูนะครับในช่วงนี้เดือนกรกฎาคมเนี่ยไม่ควรจะเล่นหวยนะครับผมนะต้องหลังวันที่20กรกฎาคมไปแล้วเนี่ยถึงจะมีโอกาสในการเสี่ยงโชคนั่นเองนะครับผม อีกลัคนาหนึ่งคือลัคนาตุลนะครับ ลัคนาตุลนะครับลัคนาที่2นะครับ เรื่องของความรักเนี่ยคนลัคนาตุลเนี่ยจะได้รับอานิสงส์จากดาว พฤหัสนะครับซึ่งดาวพฤหัสที่อยู่ภพปุตตะของคนลัคนาตุลเนี่ย มันหมายถึงการริเริ่มนะครับริเริ่มหมายถึงเรื่องของความรักด้วยนะครับผมแล้วได้รับแสงจากดาวพุธเนี่ย เป็นมุมอุ้มชูเข้าไปนะครับที่ภพปัตตนิของคน ลัคนาตุลนั่นเองนะครับผม การที่ดาวพุธกับพฤหัสเนี่ยเป็นมุมที่อุ้มเข้าไปเนี่ยนะครับภพปัตตนิเนี่ยความรักของคน ลัคนาตุลเนี่ยในช่วงของวันที่7ถึงวันที่25กรกฎาคมเนี่ยจะมีความรักให้หวานชื่นเข้ามาแต่นะครับความรักที่หวานชื่นเนี่ยยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่านะครับ ช่วงนี้นะครับผม ดาวเสาร์นะครับแล้วก็มฤตยูเนี่ยยังฉากกันอยู่นะครับผม ทำมุมฉากกันอยู่ความรักก็ยังไม่ค่อยจะหวานชื่นแต่นะครับในช่วงของประมาณ หลังวันที่20เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยการเงินจะดีขึ้นดีขึ้นยังไงนะครับผมนะครับเพราะในช่วงนั้นเนี่ยภพปุตตะอยู่ตรงนี้นะครับผมมีดาวอังคาร แล้วก็ดาวอาทิตย์ที่ยกเข้ามาสู่ภพลาภะ จะ ทำมุมนะครับผม เป็นมุมตรีโกณมาถึงเรื่องของ ภพกดุมภะนั่นเองจะมีเงินก้อนเข้ามานะครับผมอาจจะไม่ lucky in love นะครับแต่ lucky in game นะครับคนลัคนาตุลก็ต้องเลือกเอาว่าชอบแบบไหนชอบมีเงินหรือมีคนช่วยใช้เงินนั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็เหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ